คุณกำลังสอนลูกเรื่องเงินแบบผิดๆ โดยไม่รู้ตัว ลองคิดดูสิว่า เวลาที่เราให้เงินลูก ไม่ว่าจะเป็นค่าขนม หรือเงินอั่งเปา เราเคยบอกไหมว่าเงินสองอย่างนี้มันต่างกันยังไง คนส่วนใหญ่ก็แค่ยื่นให้ โดยไม่สนใจว่าเงินนั้นมาจากไหน แต่ความจริงคือการไม่แยกแยะนี่แหละทำให้ลูกเราไม่เข้าใจ คุณค่าและที่มาของเงิน เคยคิดไหมว่าการบอกลูกว่านี่คือค่าขนมจากการที่ลูกช่วยงานบ้าน กับนี่คือเงินของขวัญจากคุณย่าที่รัก มันมีความหมายต่างกันมหาศาล ค่าขนมที่ได้จากการรับผิดชอบเล็กๆ น้อยๆหรือการช่วยเหลือทำให้ลูกเรียนรู้ว่าเงินต้องแลกมาด้วยความพยายาม แต่เงินของขวัญต่างหากที่เป็นโบนัส เป็นความโชคดี ไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาง่ายๆทุกวัน ถ้าลูกไม่เข้าใจความต่างนี้ เขาอาจมองว่าเงินทุกก้อนคือสิทธิ์ และใช้จ่ายไปโดยไม่คิดถึงคุณค่า และความพยายามเบื้องหลัง หัวใจสำคัญคือการสอนลูกให้เข้าใจว่าเงินแต่ละบาทมีที่มาและคุณค่าที่แตกต่างกัน ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนแบงก์ แล้วคุณล่ะครับ เคยแยกแยะเรื่องนี้กับลูกไหม หรือมีวิธีสอนลูกเรื่องเงินแบบไหนที่ได้ผลดี คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อย